พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ 20 มกราคม ถูกเทขายแบบ Sell on Fact ทันทีที่เปิดตลาด แต่ story นับว่ายังมีความน่าสนใจรออยู่ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้ เปิดย่อตัวเล็กน้อยที่ 7 บาท 20 สตางค์ ก่อนจะขยับต่อลงไปอีกหนึ่งช่องแต่ 7 บาท 15 สตางค์ แต่ช่วงสายก็มีแรงซื้อกลับจนพลิกกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก ด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นกว่า 100% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทโรงพิมพ์ตะวันออกจำกัดมหาชน หรือว่า EPCO ทำธุรกิจโรงพิมพ์แบบครบวงจร ก่อนที่ในปี 54 จะรุกเข้าสู่ธุรกิจพลังงานทดแทน ผลการดำเนินงานของ EPCO กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา จาก 130 ล้านบาทในปี 56 เพิ่มขึ้นเป็น 221 ล้านบาทในปี 57 และ 247 ล้านบาทในปี 58 ส่วน 9 เดือนแรกของปี 59 กำไรสุทธิทรงตัวจากช่วงเดียวกันของปี 58 ทำได้ 188 ล้านบาท สอดคล้องกับราคาหุ้นที่เคยเคลื่อนไหวต่ำกว่า 2 บาทในช่วงที่ทำธุรกิจสิ่งพิมพ์ แต่เมื่อแตกลายมาทำธุรกิจพลังงานทดแทน ราคาก็ไต่ระดับขึ้นมาเกิน 3 บาท และเคยขึ้นไปทำไฮไว้สูงถึง 8 บาท 85 สตางค์เมื่อปลายปี 57 หุ้น EPCO ถูกเทขายทำกำไรแบบ Sell on Fact ในช่วงแรกที่เปิดตลาด แต่ในช่วงสายก็มีแรงซื้อกลับ หลังจากที่บริษัทประกาศข่าวดี ปิดดีลโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่น กำลังการผลิต 4.4 เมกะวัตต์ ซึ่งทำให้ในปีนี้จะ COD โรงไฟฟ้ารวมทั้งหมด 216 เมกะวัตต์ นอกจากนี้ยังมีอีก 2 ประเด็นที่อาจจะทำให้ราคาหุ้น EPCO ไปต่อ นั่นก็คือการดันบริษัทลูก Eastern Power Group เข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปีนี้ รวมไปถึงการแปลงสภาพ EPCO Warrant 2 จำนวน 95 ล้านหน่วย ซึ่งกำหนดใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ด้วยราคาแปลงสภาพสูงถึง 9 บาท หาก EPCO ต้องการเงินเพื่อขยายธุรกิจโรงไฟฟ้า ก็จำเป็นต้องดันราคาเพื่อจูงใจนักลงทุน แต่ในระยะสั้นพบว่าต้นทุนส่วนใหญ่ของนักลงทุนอยู่ที่ราว 6 บาท 80 สตางค์ ดังนั้นจึงต้องระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การลงทุนจึงต้องจับจังหวะให้ถูกต้องด้วย ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลิปประเทศไทยศศิมาหัตถกิจนิกรแนะเก็งกำไรหุ้น EPCO ที่กรอบแนวรับ 7 บาท 15 สตางค์แนวต้าน 7 บาท 70 สตางค์และจุดขายตัดขาดทุนที่ 7 บาทถ้วน